เอ้า คันเอิ้นอาจารย์ค่อยไม่น่าเกลียด
เออ เออ บ่อยฟังเอา
โอ้ ก็ได้เอิ้นอาจารย์หำ
จ้ะ
เออ เออ
เอา ก็คือบ่เคยฟังเพลงลาวจักเทื่อ
เพลงหยัง
เอ้า อัลบั้มชุดใหม่ไม่เห็นติ
ชุดใด
แม่นเพลงหยังเนาะเนี่ย
เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน เขาเลือกเข้ามาทำงาน
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ เออ
อีห่านี่สแต็กแผ่นซีดีเข้าไปด้วยนี่
ไม่ยังอ่ะ
ไม่ยัง
จะได้มาคือคักแท้
นี่
เออ
อีหลีบ่
ตอนว่าเสียงนี้คือเสียงป้า
เออ เออ ขึ้นไหมดูเจ
เออ ขึ้นไหม ขึ้นไหม
ขึ้นไหมก่อนนะ
เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
ป้าด
เขาเลือกเข้ามา
เดี๋ยว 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 ก็คือฟังจังหนึ่งจังหวัดเสียงอาจารย์ดาวบ้านดอนนี่
สิคือผู้เดียวนึงติ
อาจารย์ดาวบ้านดอนฟังจังหวัดเนี่ย อีกจังหวัดเนี่ย เออ อาจารย์ดาวบ้านดอน
ผู้ใดดาวบ้านดอน
เอา อาจารย์ดาวบ้านดอนคู่เพลงเพิ่นดังกระดอไหม
เอาเพลงเล่าสิ
เออ เพลงอาจารย์ดาวบ้านดอนไหม
ร้องเพลงอย่างว่าบัดนี้ กุ้มใจจริงๆ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจน หน้ามันก็ไม่มอง คนรวยรวยเขา เอาเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เออ กูถามแน่
ไม่หยัง
ก่อนจะขึ้นคือว่ามันร้องว่าจังไดคือไปยาวคักแท้
เออ คือว่าร้องบ่ได้ เอา
เออ
กดรหัสผิดบ่
ติ
เจ